วันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็มาพบกันอีกนะคะ กับห้องเรียนครูไม้เนาะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับนะคะ ไม้ประดับนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับไม้ประดับนะคะ ว่าไม้ประดับมีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วก็มีชื่อมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะเคยสังเกตเห็นอยู่แล้วในชีวิตประจำวันหรือว่านะคะที่บ้านของเราคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองปลูกไว้ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเคยปลูกมาแล้วนะคะ เราอาจจะยังไม่ทราบชื่อเนาะนะคะ วันนี้นะคะครูไม้ก็จะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับไม้ประดับของเรานะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับไม้ประดับเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็คงจะทราบชื่อนะคะ ทราบลักษณะนะคะ ไม้ประดับแต่ละชนิดนะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้นะคะที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ สามารถจดจำชื่อลักษณะนะคะของไม้ประดับแล้วก็นะคะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เนาะวันนี้ก็คุณครูไม้นะคะ มีความรู้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ